รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่มีจุดประสงค์หลักในการชี้นำ ชักชวน หรือระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ต่างๆ จะเป็นไปตามความชอบใจส่วนบุคคล นักลงทุนควรศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงก่อนทำการลงทุนทุกๆครั้งเลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นกับกระผมคูเปานะครับ สนับสนุนโดย วี ที Markets Trading can be easy We trade in trust we trade เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดไลค์กับโปรครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดไลค์กับโปร Forex for you ครับ ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้ จะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ทางโบรกฝากประชาสัมพันธ์มานะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับรับฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาเก็บตกข่าวเศรษฐกิจนะครับ ไปเริ่มต้น กับข่าวของสหภาพยุโรปกันก่อนเลยครับ อี ยู กังวลครับ ยังคงต้องพึ่งพาจีนในด้านเศรษฐกิจมากเกินไป สมาชิกสหภาพยุโรปมีความวิตกกังวลต่อการยังคงพึ่งพาจีนด้านเศรษฐกิจในระดับสูง เพราะเกรงว่าจะเผชิญกับผลกระทบแบบเดียวกันกับกรณีรัสเซีย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาวันที่ประชุมสุดยอดผู้นำ ยี่สิบเจ็ด ประเทศสหภาพยุโรป มีมติร่วมกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าร่วมกันแสดงความวิตกกังวลต่อการที่โครงสร้างทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของ อี ยู ยังคงต้องพึ่งพาจีน เป็นประเทศซึ่งได้รับการยกระดับเป็นหุ้นส่วนกับ อี ยู เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ท่านนี้นะครับนางโอร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า อี ซี กล่าวว่าสงครามในยูเครนที่ยืดเยื้อเป็นบทเรียนสำคัญของสหภาพยุโรปเกี่ยวกับการพึ่งพิงรัสเซียมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านพลังงาน จึงจำเป็นต้องมีการถอดบทเรียนอย่างละเอียดและก็รอบคอบ เพื่อเตรียมการในกรณีเกิดภาวะแบบเดียวกันในความสัมพันธ์ระหว่างยุโรปกับจีน ที่ยังคงนำเข้าเทคโนโลยีและก็วัตถุดิบจากอีกฝ่ายในระดับที่สูงอยู่ หลังจากนี้ อี ยู จำเป็นต้องยกระดับศักยภาพการผลิตและเสริมสร้างความร่วมมือกับหุ้นส่วนที่สามารถเชื่อถือได้ ขณะเดียวกันครับก็มีความกังวลจากสมาชิก อี ยู หลายประเทศเกี่ยวกับการที่จีนและก็รัสเซียยกระดับนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ไร้ขีดจำกัด เพียงไม่นานก่อนที่รัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการโจมตีทหารในยูเครน อันหนึ่ง อี ยู ก็ได้มีการเผยแพร่ฉบับหนึ่งนะครับในส่วนของตัวเอกสารเมื่อต้นสัปดาห์นี้ว่าตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยถือว่าเป็นคู่แข่งที่ต้องการประชาสัมพันธ์วิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันกับระเบียบของโลก ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับนักลงทุนในส่วนของสถานการณ์ดังกล่าวครับ ทีนี้เราไปดูกันที่ข่าวของอังกฤษกันบ้างครับ คุณริชิกซูนัก อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ลั่นลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม แล้วก็นายกรัฐมนตรีอังกฤษครับทุกท่าน นายริชิกซูนักนะครับ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม แล้วก็นายกรัฐมนตรีอังกฤษ โดยประกาศว่าตนเองเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาแก้ไขเศรษฐกิจของประเทศครับ นายริชิกซูนักนะครับได้ทวีตผ่านทาง Twitter ของตัวเองว่าสหราชอาณาจักรเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่แต่เราเนี่ยได้เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่อย่างรากลึกนี่คือเหตุผลที่ผมเนี่ยยืนหยัดเพื่อเป็นผู้นำของพรรคอนุรักษ์นิยมและก็นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของพวกท่านผมต้องการที่จะแก้ไขในด้านของเศรษฐกิจผนึกพรรคให้เป็นหนึ่งแล้วก็ส่งต่อเพื่อประเทศของเรานอกจากนี้นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับก็ยังมีอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างบอริส จอห์นสันก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะครับที่เป็นตัวเก่งในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษหลังจากที่นายลิซ ทรัสนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับนอกจากนี้นะครับสำนักข่าว บี บี ซี ก็ยังมีการรายงานด้วยนะครับว่านายริชิก ซูนักได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายในขณะที่นายบอริส จอห์นสันนะครับได้รับเสียงสนับสนุนเพียงแค่ ห้าสิบห้า รายและนางเพนนีมอร์ดอนอดีตรัฐมนตรีกลาโหมก็ได้รับเสียงสนับสนุนไป ยี่สิบสาม รายซึ่งผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้ารอบการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคจะต้องมีเสียงสนับสนุน หนึ่งร้อย รายภายในวันจันทร์ซึ่งก็คือวันนี้นะครับจับตาดูกันต่อไปนะครับแหมต้องขออภัยนะจุดครับแหมบางคำพูดเนี่ยพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ขอบพระคุณมากครับผม